โอ้ในรถบัสก็มีเข้ามาด้วยเนี่ย เพราะงั้นเข้า เข้ามาจะชมพิพิธภัณฑ์ ทำเจดีย์บอก นะเข้าพิพิธภัณฑ์เข้ามาทาง ทางหน้าวัดก็ไม่ไม่ไม่ถูกเส้นทาง มาเข้ามาชมพิพิธภัณฑ์ก็ต้องเข้าไปนู่นหน้าพิพิธภัณฑ์เลย มันจึงไม่ได้เดินไกลถ้าเข้ามาในวัดโอ้กว่าจะไป เดินไปพิพิธภัณฑ์เนี่ยเดินเมื่อยนึงแหละ เดินกลับมาอีกไปจอดจอดรถหน้าพิพิธภัณฑ์เลย ทุกวันนี้ก็ผู้ที่เข้ามาชมพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์เราก็ เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะเพราะว่า มันนับวันมันยิ่งกระจายข่าวออกไป ทราบไปไกลขึ้นเรื่อยเรื่อยๆไป พอยิ่งโควิดจางมาผู้คนใช้ชีวิต แบบปกติแล้ว ก็มีโอกาสออกนอกบ้านนอกเรือน ไปหาเที่ยวหานู่น ต่างๆนานาก็พากันไป แต่กลุ่มหนึ่งก็ต้องการศึกษาธรรมะ การเข้ามาการถ้าใครปรารถนาต้องการศึกษาธรรมะนี่เข้ามาชมพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์เรานี่ จะได้ความรู้ได้แบบ แบบฉบับขององค์หลวงตา ประวัติขององค์หลวงตาเราก็ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรา ว่าส่วนไหนที่องค์หลวงตาท่านได้ประพฤติปฏิบัติมาเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้เราก็น้อมนำมา เพราะชีวิตของหลวงตาท่านประพฤติปฏิบัติมาไม่ว่าทางโลกทางธรรม ล้วนแต่มุ่งสู่จุดความสำเร็จ มีความมั่นคงตลอดมา และอีกอย่างหนึ่งแม้ท่านประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ในวัดอยู่ในวาแต่พวกเราเป็นชาวบ้านชาวโลก เราจะเอาแบบอย่างของชาววัด มาประพฤติปฏิบัติได้อย่างไร มันได้ทั้งนั้นแหละปฏิบัติชาววัดชาววัดถ้าชาวบ้านเอาแบบอย่างของชาววัด ไปประพฤติปฏิบัติก็มีแต่ความเจริญก้าวหน้าดูที่ชาววัดเห็นไหมล่ะมีแต่ขยันหมั่นเพียรตื่นแต่ดึก ตื่นแต่เช้านอนแต่ดึก มีความภาคความเพียร เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยตื่นสายเนี่ยลักษณะของคนขี้เกียจขี้คร้าน ไอ้ความขี้เกียจมีอยู่ในบุคคลใดแล้วนะมันไม่เป็นทางให้ความเจริญได้เลย ไอ้ความขี้เกียจถ้ามันมีอยู่ในบุคคลใดก็ตามเนี่ยล้วนแต่ทำความเสื่อม เสียให้เกิดขึ้นต่อบุคคลผู้นั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นมาดูแบบอย่าง ของครูบาอาจารย์ของพระเจ้าพระสงฆ์อยู่ในวัด ล้วนแต่ตื่นตัว ท่านตื่นตัวที่จะทำข้อวัด ที่จะทำข้อปฏิบัติทั้งหลายอยู่ตลอดเวลาไม่ได้นอนใจเฉยชาเฉยแฉะอะไรอะไร เหมือนกับชาวโลกโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นน้อมนำเอาแบบอย่างของชาววัดไปประพฤติปฏิบัติ เป็นต้นแบบของชาวบ้านชาวบ้านนั้นก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้า เพราะชีวิตไปที่จะมีความเจริญมีความสำเร็จในการดำเนินชีวิตทุกชีวิตนะนะไม่ว่าชาวบ้านชาวชาววัดนั่นแหละต้องอาศัยความขยันหมั่นเพียร ไอ้ความขยันนี่จะเป็นความสำคัญอย่างยิ่งเลย ซึ่งตรงกันข้ามกับความขี้เกียจ ถ้าขี้เกียจครอบงำจิตใจบุคคลใดแล้วก็ตามเนี่ยยอมเป็นข้าทาสของความขี้เกียจขี้ค้านแล้ว นำเอา ความเสื่อมเสีย ความตกต่ำมาสู่ชีวิตนั้นอย่างแน่นอน เพราะนั้นพวกเราพากันระมัดระวังอย่าปล่อยให้ความขี้เกียจเข้ามาครอบงำ จิตใจของเราจนดึงจูงเราเป็นคนขี้เกียจขี้ค้านน่ะนะเพราะเราทุกคนล้วนแต่ปรารถนา ความเจริญก้าวหน้าในการดำเนินชีวิตเราปรารถนาความความสุขทั้งนั้นแหละความสุขจะเกิดขึ้นมาก็ก็ต้องเกิดขึ้นมาจากความเจริญในการดำเนินชีวิตในการประกอบกิจทุกสิ่งทุกประการถ้ามีความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าแล้วมันก็นำพาชีวิตของเราเนี่ยมีความสุขไปได้จาก จากความสมบูรณ์แห่งชีวิตในทางโลก ของเราไม่อดอยากขาดเขินไม่ขาดแคลนมีอยู่มีมีมีกินมีใช้มีจ่ายได้อย่างสะดวกสบาย ครอบครัวของเราก็มีความสุขความอบอุ่นจากนั้นมาเราจะปลีกแวะจากครอบครัวเป็นครั้งเป็นคราวเราจะปลีกแวะจากภาระหน้าที่การงานเป็นครั้งเป็นคราวเพื่อเข้ามาศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรมในวัดมาสมาทานศีลรักษาศีลสวดมนต์ไหว้พระเจริญเมตตาภาวนาเราก็เข้ามาได้ด้วยความสะดวกด้วยความสบายจากนั้นพอเราเข้ามาแล้วก็ ด้วยพื้นฐานที่มีได้รับการอบรมให้มีความขยันหมั่นเพียรเราเข้ามาในวัดเราก็มีความขยันหมั่นเพียรที่จะศึกษาที่จะประกอบความภาคความเพียร ผลที่สุดชีวิตไม่ว่าชีวิตทางโลกหรือทางธรรมเนี่ยมีความขยันตัวเดียวนั่นนะ จะนำพาความสำเร็จมาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาสู่เราทั้งนั้นแหละพอมีความขยันเป็นพื้นฐานแล้วต่อไป ต่อไปก็มีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงที่เราเรียกกันว่าสมาธิต่อไปรู้จักพิจารณามันก็เกิดปัญญาขึ้นมาเห็นไหมมันจะมันอาศัยพื้นฐานของความขยันทั้งนั้นแหละศีลสมาธิปัญญาอาศัยความขยันเป็นพื้นฐาน เพราะฉะนั้นเราทุกท่านทุกคนอย่าพากันประมาทนอนใจในชีวิตอาจจะมีแต่การเที่ยวการเล่นมีแต่การเพลิดเพลินมัวเมาลุ่มหลงไปกับความสนุกสนานไปตามกระแสของโลก อยู่ตลอดแต่นั้นมันล้วนแต่ทำนำความเสื่อมเสียมาสู่เราสู่ครอบครัวของเราเท่านั้นแหละ พวกเราเป็นชาวพุทธแท้ๆเรามีหลักธรรมของพระพุทธเจ้า เป็นแนวทางเป็นเป็นเครื่องชี้ทางในการดำเนินชีวิตของพวกเราเพราะฉะนั้นเราเดินไปตามเส้นทางที่พระพุทธเจ้าชี้บอกนั่นนะคือเดินไปบนเส้นทางแห่งศีลสมาธิปัญญาแล้วด้วยความขยันหมั่นเพียรของพวกเราแล้วในการประกอบกิจการงานอาชีพของพวกเราเองแล้วนั่นแหละชีวิตของเราจะมีแต่ความสุขความเจริญได้อย่างแท้จริงด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ